สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับในช่องช้างเผือก Official นะครับ ขอบคุณพี่ๆน้องๆนะครับ ที่ได้ แวะมาชมมารับฟัง กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ วันนี้นะครับได้นำเหรียญสมเด็จพระ มหาสมณเจ้านะครับ พญาวชิรา นรสนะครับ ที่ระลึกนะครับ ครบ แปดสิบสี่ ปีนะครับ แปดสิบสี่ ปีนะครับ ในนี้นะครับหลวงปู่โต๊ะ วัดประดู่จิมพีนะครับร่วมปลุกเสก ครับร่วมกับอาจารย์ พระอาจารย์ต่างๆนะครับมาร่วมปลุกเสกด้วยนะครับในพิธีนี้นะครับ เป็นเหรียญเป็นเหรียญที่ระลึกนะครับ โรงเรียนวัดบวรนิเวศนะครับกทมนะครับ พุทธคุณนะครับ เด่นในด้าน แคล้วคลาดคงกระพันชาตรีนะครับ รวมไปถึง นะครับ แล้วปลอดภัยต่างๆนะครับ แค่คงใส่ก็ได้นะครับ ชมเนื้อนะครับจะเป็นเช่นไรนะครับ อันนี้ค่อนข้างจะ สวยนะแต่ติดตรง นิดนิดนึงครับ เพราะว่า โดนสัมผัสนะครับ มันค่อนข้างจะ สวยนะครับ ตัวหนังสือก็ เป็นแท่งๆดีนะครับ คมชัดนะครับการปั๊ม ครับ ครับ ค่อนข้างสวยนะครับการปั๊มนะครับเป็นเอกลักษณ์ ครับ เหรียญหูเหรียญนะครับ เอกลักษณ์การทำพระนะครับ ไอคอนนะครับ หลังนะครับเป็นพญานาคนะครับ คนที่เกิดปีมะโรงนะครับพญานาค เขียนว่าที่ระลึกนะครับ แปดสิบสี่ ปีนะครับ โรงเรียนวัด บวรนิเวศนะครับ ยี่สิบสามกุมภานะครับ สองพันสี่ร้อยสามสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด นะครับ พระสไตล์นี้นะครับ สวยๆนะครับ ข้างๆนะครับ นะครับการตัดบล็อก ขอบข้างนะครับ อันนี้ ตัดเต็มนะครับ เรียนนะครับ หูจะพอดีก็ห่วงนะครับ ก็ขอบคุณครับพี่ๆน้องๆนะครับที่แวะเข้ามาชมมารับฟังนะครับ กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ ขอบพระคุณอย่างสูงที่ติดตามครับ สวัสดีครับ